ยังไม่ต้องแรงสังเกตผู้รักษาประตูแล้วยิงล็อกเป้าไปตรงที่มุมที่เราต้องการ ปึ๊บ ล้มไปเลย เลยเอ๊บ เอ๊บวิน วิน แล้วก็เราเปี้ยงสวนไปเลยไม่มีทาง ปรับตัวยิงวิน เอ๊บ
ชื่อเด็กชายภัทรพล บุญมาหล้าครับ ชื่อเล่นชื่อวิน อายุ 14 เกิดวันที่ 27 มิถุนายนครับ 2550 ครับ โรงเรียนนานาชาติแอสคอตครับ
ชั้น
ตอนนี้อยู่เยียร์ 9 ครับ มี สัมพันธ์ฟุตบอลอะคาเดมี่ครับ
ครับ
ออลสตาร์ซูเปอร์มาร์คแล้วก็แอสคอตครับ ตั้งแต่อายุ 8 ขวบครับ เล่นที่ KPC ครับ แล้วก็พอเห็นว่าเริ่มตั้งใจแบบว่าอยากจะเล่นบอลจริงๆครับ แล้วก็ย้ายมาเรียนสยามอินเตอร์ครับ แล้วก็ประมาณอายุ 10-11 ขวบครับ ก็มาเรียน PS ครับ เป็นเกี่ยวกับ skill ประมาณ 12 มาเรียนสัมพันธ์ครับ รองแชมป์บอล108ครับ
ในนามทีม
สัมพันธ์ครับ
สัมพันธ์อะคาเดมี่
ครับ
ครับ
อยาก ไปเล่นต่างประเทศครับ
ประเทศไหนที่เรามองไว้
ประเทศอังกฤษกับเยอรมันครับ
ในสองประเทศเนาะ
ครับ ชอบบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์ แล้ว ต่างประเทศอ่ะ
ชอบเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ
แมนเชสเตอร์ซิตี้
ชอบเควินเดอะบรอยน์ครับ
เควินเดอบรอยน์นี่ของต่างประเทศใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าในเมืองไทยอ่ะมีคนที่เราชื่นชอบเป็นส่วนตัวไหม
ก็ถ้าเป็นนักเตะไทยก็เจชนาธิปครับ
เป็นเจชนาธิปนะแมสซี่เจนะ
มีโค้ชบอมครับ
ชื่อจริง
ธีรวุฒิสัมพันธ์ครับ
อ๋อธีรวุฒิสัมพันธ์ครับ
ครับ
ก็คือเป็นซึ่งก็ปัจจุบันก็ซ้อมอยู่กับโค้ชคนนี้
ใช่ครับ
ครับ
Winning is our goal ครับ ชัยชนะ เกิดขึ้นมาจาก ประตูครับ
โค้ชบอมครับธีรุตสัมพันธ์ครับโค้ช อะคาเดมี่สัมพันธ์ฟุตบอลอะคาเดมี่นะครับเป็นผู้ก่อตั้ง สัมพันธ์ฟุตบอลอะคาเดมี่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้พูดถึง เด็กชายภัทรพลบุญมาหล้าเนี่ย นะครับผมเห็นแววตั้งแต่สมัยที่ผมส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันที่รายการบางพี BP ครับที่สมุทรปราการนะก็ได้ไปเห็นแววตั้งแต่สมัยเขาอายุ10 ขวบ นะครับ อยู่ใต้ตำตอโดยบังเอิญคือเห็นเด็กคนนี้คือมีความมุ่งมั่นนะครับมีสมาธิกับการเล่นฟุตบอลไม่ว่าจะตั้งแต่เริ่มเล่นจนหลังเลิกเล่นเขามี feeling เขามี action ทุกอย่างต่างๆความเสียดายนะครับเขาจะแสดงออก นะครับทุกอย่างก็เลยให้มองว่าเด็กเด็กเด็กน้อยคนนี้มัน รู้สึกว่าเฮ้ยมันมี อะไรที่เป็นน่าจะเป็น สิ่งที่ดีสำหรับตัวเขาเองแล้วก็สิ่งที่ดีสำหรับครอบครัวหรือว่าอะคาเดมี่ผมก็เลยรู้สึกอยากจะชักชวนเขา มาเรียนรู้กับสัมพันธ์ฟุตบอลอะคาเดมี่นะครับ บังเอิญพอดีเขาเป็นลูกชายของรุ่นพี่ผมที่เป็นนักฟุตบอลด้วยกันที่เรียนระดับ จังหวัดเล่นฟุตบอลระดับจังหวัดโค้กครับลีกครับทุกอย่างคือพ่อเขาโดยบังเอิญไม่เจอกันมา10 กว่าปีเกือบ20 ปี โดยบังเอิญนะครับพอเจอกันได้คุยกันกับพ่อเขาว่าปรึกษาแนวทางว่าชีวิต ของลูกเนี่ยต้องการแบบไหน นะครับต้องการคือว่าเขาต้องการกีฬาโดยจริงหรือเปล่าต้องการเล่นฟุตบอลโดยที่ว่า อยากจะทำด้วยใจรักหรือว่าอยากจะทำผ่านๆไปส่งเพื่อที่ให้ลูกไม่เล่นเกมหรืออะไรหรือเปล่าก็ปรึกษากับพ่อเขาตลอดนะครับช่วงหลังมา ก็เลยชักชวนเขาเขาก็มาอะคาเดมี่นะครับ ผมคิดว่าเด็กคนนี้นะน่าจะทดแทนสิ่งที่พ่อเขาขาดคือสมัยที่พ่อเขาเล่นแล้วเขามีโอกาสที่จะเล่นแต่เขาเลือกที่จะไปเรียน เพราะเขามีเก่งทั้งสองด้านเรียนดีกีฬาเด่นนะครับพ่อเขา แต่ทีนี้ส่วนวินก็โอเคเรียนดีกีฬาเด่นมีวินัยทุกอย่าง ก็คือเกิดเรื่องพ่อจากแม่ครอบครัวทุกคนนะครับพอผมเอามาปลุกปั้นที่อะคาเดมี่สัมพันธ์ฟุตบอลอะคาเดมี่เนี่ยคือเด็กคนนี้ก็คือพูดง่ายๆเลยเป็น คล้ายๆเป็นหัวแก้วหัวแหวนของอะคาเดมี่เลยดีกว่านะครับเป็น รุ่นแรก นะครับเป็นรุ่นแรกที่สามารถเป็นรุ่นพี่เล่นรุ่นใหญ่สามารถที่ว่าผลิตผลเราเนี่ยสามารถเจริญเติบโตงอกงามไปได้ในทิศทางที่เราต้องการมีเป้าหมายที่เราไปนะครับ คือที่เขาเรียกตลอดไม่ว่าจะไปแข่งบอลรายการ108ไม่ว่าจะรายการชิงถ้วยต่างๆไม่ว่าในบริเวณปริมณฑลแล้วก็ต่างจังหวัด ก็เขาสามารถทำผลงานและก็ยังยืนระยะยังเก็บ ลักษณะ ทุกอย่างของมีวินัยความมีวินัยของเขาทั้งในและนอกสนามเขาใช้ได้เสมอได้ตลอดนะครับผมคิดว่าเด็กคนนี้ น่าติดตาม น่าจับตามองนะครับว่า คือในลักษณะคือของเขาเนี่ย ผมว่ามีความแตกต่างจาก นักฟุตบอลหลายๆคน คือหนึ่ง เขาเนี่ยเป็นคน ที่ไม่ยอมคนไม่ยอมคนนี้หมายถึงว่าไม่ยอมเกมการแข่งขันที่ว่าผมรู้สึกว่าผมเป็นผู้ คือแบบเป็นผู้ตาม แต่ว่าผมจะไม่ยอมผมก็จะพยายามจะผลักดันตัวเองขึ้นมาแล้วสร้างศักยภาพแสดงสิ่งที่ตัวเองมีนะครับเอาความคิดความรู้ความสามารถที่โค้ชได้ฝึกฝน อะคาเดมี่ได้ ฝึกสอนให้เขาเรียนรู้มาก็ถือว่าเขาทำในระดับที่ขั้นที่ผมตั้งแต่10 ขวบตอนนี้เขาอายุ14อยู่กับผม4 ปีประมาณ 3-4 ปี ถือว่าพัฒนาการเขาดีมาก นะครับผมก็อยากให้ติดตามเขาแล้วก็ฝากเขาด้วยนะครับ เด็กชายภัทรพลนะครับเมสซี่วินบางบ่อ นะครับ
อนาคตโค้ชวางอนาคตสำหรับเด็กคนนี้ไว้ยังไงบ้างครับ
สำหรับอนาคตเด็กคนนี้แหละครับผมวางไว้ว่านะครับ ตอนนี้ คือ ต่อจากหลังจากที่เราส่งจากอะคาเดมี่เราไปเนี่ยผมอยากจะให้เขาไปเรียนรู้ ในด้านของฟุตบอลในแบบระดับสูงขึ้นมาอีกก็คือระดับต่างประเทศนะครับถ้ามีโอกาสจะส่งเขาไป ในระดับต่างประเทศไม่ว่าจะเยอรมันหรือว่าอังกฤษ ก็อะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเขามีโอกาสเขาก็ส่งไปเพราะว่าตอนนี้เขาก็เรียนนานาชาติอยู่ นะครับของ Escort มั้งครับเขาก็จะมี การลิงก์การโคกันนะครับมี อะไรต่อกัน MOU หรือว่ามีความสัมพันธ์อะไรต่อกันก็อาจจะมีโอกาสที่จะไปตรงนั้นได้หลังจากนั้นคือเขาได้ไปเรียนรู้ประสบการณ์แล้วผมก็อยากให้เขาเนี่ยเอากลับมานะครับมาโชว์ ในสิ่งที่เขาไปมาพัฒนามากน้อยได้มากขนาดไหน ก็ประมาณนี้ครับอยากให้เขาติดทีมชาติครับประมาณนั้นผลักดันครับผม